ได้ละได้ละ
เอาเลยจู
อัดวิดีโอดิ
มาแล้วครับมาแล้วครับได้แล้วครับผมหนึ่งช็อต
ดูแล้วอ๋อ มาแล้วครับซีเฟีย XR แต้มแรก
ได้แล้วครับได้แล้วครับ ตัวใหญ่นี่เนาะ
โอ้ยไอ้กล้วย
นี่ครับผมหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเต็มๆครับ
มืดเปล่า
ไม่เหมือนอยู่
อ่ะจับชมพูท้องรุ้ง มีถุงป่ะ แล้วใช่หมึกวะเนี่ย
เดี๋ยว
<laughs>
เป็นแอบเกี่ยวมาตอนไหนวะ
เออ
ยอใช้โยอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ใช้
มันตกพื้นเหรอเนี่ย
อ่ะลองไปสลับเปลี่ยนดู
เออ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวใหญ่
อันนี้
หาแขวนไว้
มีไฟป่ะ
ไฟ UV เหรอมีหนูมาเอาไฟให้หน่อยดิหนูมาได้แล้วเนี่ย
เออ
อันนี้น่ากินเลย
อืม
เออไม่ได้น้ำจิ้มมานะ ขอดูหน่อยโอ้ยใสเลยอ่ะ
อันนี้
มาล้อมายืนใกล้ๆหน่อย
อ่ะล้อไปถือ
เฮ้ยถือเลยให้เหมือนได้
เอารูปหน่อยเอา สิบหายแล้วจะเห็นคันผมไหมน่ะ
หนึ่งสองสาม เอามาแล้วมาเถอะมืดมาทางนี้หน่อย
มืดไหมมันมืดไหม เนี่ยล้อต้องอยู่ในไฟ เออน่ะล้อหันหน้าไปทางนั้นได้ละ
หนึ่ง
ไม่เคยได้เลย
ถุงซิปล็อกอยู่ในกล่อง
ฮะ
ถุงซิปอยู่ใน
บางเทใส่อะไรได้ก่อนวะ
ถ่ายมั้งเลย
บางจะรีบไปตก
ถ่ายมั้ง
เดี๋ยวจูถ่ายให้มา มาเนี่ยมาอยู่หันหน้ามาทางไฟเนี่ย แหมมึงทำหน้าซะน่ากลัวเลย โอเค
ไหนจีเลย
รัดแบมือ รัดแบมือ อย่าให้ร่วงนะเอาโทรศัพท์เก็บก่อนเอาถุงให้จูมาไปถุงดำอ่ะ ถุงดำให้จูมาไป
อันนี้ได้ป่ะ
ได้อยู่แต่ตัวมันใหญ่ปะ
ใหญ่ไปเหรอ
แล้วจะเก็บไว้ไงโจ
เหมือนมันใหญ่ไปนิดนึง
แล้วเก็บไว้ไง
อันนี้เปลือก
รัดก็ไปหาถุงหูหิ้วใส่
วิธีไหนอ่ะ
จูมาหาถุงใส่ให้หน่อย